หรือว่า ไลน์ at Miss Grand นะคะทุกคนค่ะ กลุ่มปิดราคา สี่ สามเก้าเก้า นะคะ โลพี่ๆเขารอดูหนูอยู่นะ หนึ่งพันหมดแล้ว โอเค หนึ่งพันหมดแล้วเหลือสองพันนะคะ สองพัน สามพัน แล้วก็ห้าพัน She's drinking water. She's drinking water. เราไม่ได้กินยานะ เรากินน้ำ Through Facebook Live, yes. For my concert thirty-first of March. Already buy close group, thank you. อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแบบ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มันยังไม่หายนะ ก็คือการเป็น introvert นี่แหละ มันทำยังไงดีก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าพูดตรงๆนะ อันนี้จะมาเล่าความในใจให้ฟัง พร้อมปะ พร้อมฟังเราระบายปะ เราไม่ค่อยอยากระบายหรอก เพราะเราไม่ ไม่อยากให้คนรู้เรื่องเครียดเราเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เรียกได้ว่าเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบแอบกลัวในใจอะไรเงี้ย ก็คือว่าถ้าใครรู้เนี่ยช่วงหนึ่งมันจะมีคนที่เขา เขาเรียกว่าขู่ ขู่ ไอเนี่ย เอ่อ พวกนี้มันซอฟต์ดีวะ เป็นคนไม่หวังดีแล้วกัน มันจะมีวะ มี มีช่วงหนึ่งที่มันมีคนไม่หวังดีใช่ไหม แล้วมันทำให้เราแบบ หนึ่ง เป็นแพนิคอยู่แล้วอะ กลัว จำได้ว่าตอนที่เป็นแพนิคแรกๆอะ ช่วงนั้นคือช่วงที่ไปพิษณุโลกที่ว่าไปกับพี่ฟ้าแล้วก็เจอแฟนคลับเยอะๆ แล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ตรงนั้นเลยอะ เรากลัวไปหมดเลย เรากลัวทุกคนอะ เรากลัว เราไม่รู้ว่าคนที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ย เขา เขาเข้ามาดีไหม คือเขา คือไม่ได้ว่าเขานะ หมายถึงว่าแฟนคลับอะเขาพร้อมที่จะรอเจอเราอะแหละ แต่เราอะเรากลัวไง ไม่รู้ทำไมเนี่ยเราเห็นคนเยอะแล้วเราแบบเห็นทุกคนใส่หน้ากากหมดเลยอะ เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ มันเลยกลายเป็นว่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยกับการที่เราต้องอยู่กับคนเยอะๆ จนมันดีขึ้นใช่ปะ กลายเป็นว่าพอมันดีขึ้นปุ๊บ มีคนมาขู่จะทำร้ายอีก ก็เลยแบบตัวคนเดียว อยู่คนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว พอไปเจอแฟนคลับ ต้องมายิ่งมาระแวงว่าแบบ อุ้ยคนนี้แฟนคลับหน้าหน้าใหม่ เขา เขาจะทำอะไรแล้วเปล่าวะ เขาเข้ามา ยิ่งยิ่งใครกรูเข้ามานะ คือแบบ <laughs> อย่าอย่าอย่ากรูเข้ามานะกลัว อย่ากรูเข้ามาเพราะว่าเข้าใจแฟนคลับที่แบบพอเขาเห็นเราใช่ไหมเขาก็อยากจะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะวิคือเข้าใจเขาแต่ว่าบางทีเราก็ กลัวไงเราก็ตกใจทำให้เราไม่ ไม่กล้าเจออะไม่กล้าเจอคนเยอะๆไม่กล้าเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยเพราะเรา มันแพนิคไปเองอะอืม Yeah, I have panic attack, guys, when I see a lot of people, and lately, recently, this one account in Twitter said that they wanna kill me or something, and just it just make my panic attack like came every time I see my fans, like she's gonna come good to me, she's gonna kill me. It's just my thinking, you know. Bonjour, bonsoir. มีช่วงหนึ่งที่หนูรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเวลาหนูเจอ แฟนคลับหนูรู้สึกแย่มากรู้สึกแบบ หนูรู้สึกผิดมากอยากจะขอโทษจริงๆอะตอนนั้นที่แบบว่าไม่ค่อยแฮปปี้ที่ได้เจอไม่ค่อยแบบอะไรเลยอะไรเงี้ยคือ ไม่ได้อยากเป็นเลยนะหมายถึงว่าแบบ ไม่ได้อยากเป็นคนห่างเหินกับทุกคนอะไรเงี้ยแต่แค่ บางทีอะ พอมันไปเจอให้มันกระตุ้นขึ้นมาปุ๊บเราจะมองทุกคน เราจะมองทุกคนร้ายไปหมดเลยอะ มันเลยทำให้เราไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยอยากอยู่ตรงนั้นแล้วพูดตรงๆอะ เพราะมันมีหลายรูปแบบมากๆจริงๆเราก็กลัวด้วย กลัวกลัวมากๆ เพราะทุกครั้งสังเกตสิเวลาไปไหนแล้วแต่ คนเดียวที่จะถามหมายถึงคนที่ได้ถามหน่วยมาไหมหน่วยอยู่ไหม หน่วยมาไหม แต่ตอนนี้รักทุกคน แค่อย่างเดียว <laughs> อยากกลูเข้ามาแล้วกลัว เหมือนซอมบี้อ่ะจริงๆนะ โอลา แต่หนูไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้กลัวทุกคนแล้วนะหมายถึงว่าณณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหลอ๋อคุยตู้เย็นอยู่นู่น You like Japanese song? Yes. Shinino Igawa or something, can't remember. จริงอ่ะหนูไม่อยากให้ใครรู้เลยว่าหนูเป็นอะไรบ้าง อ่ะแล้วก็เดือนหน้าจะได้เจอกันบ่อยๆแล้วนะคะ จะได้หายคิดถึงกันแล้ว แล้วก็เดือนหน้าต้นเดือนนะคะ มีไลฟ์สามวันติดเลย สอง สาม สี่ นะคะ ตอนนี้ไม่สามารถดูได้ว่ามีวันไหนบ้างแต่จำได้ว่า สอง สาม สี่ มีไลฟ์ติดกันนะคะ วันที่สองมีไลฟ์สองไหนจะเข้าหนูไม่ใช่ยาดองน้ำมะตูม แนะนำเคสโทรศัพท์เหรอคะ ถ้าชอบแบบหลากหลายสีหลากหลายก็จะมีของ Muse and More นะคะ ของ Hunty Hours Hunty Hours หนิวป้ายยาเพื่อนตอนอยู่ในกองเนี่ยจะเป็นแบบใส่บัตรเหมือนกัน แล้วก็จะมีสายห้อยคือมีหลายแบบมากไปเลือกได้เลย เพราะว่าหนูก็ใช้อยู่ดีจริงๆ Okay guys, so I have to go now because I have to give time for myself as well. <laughs> Like when I can sit and do anything and think of everything, play on my phone, listen to music and stuff. Um, I'll see you guys. Is it tomorrow? No, not tomorrow. twenty-five, twenty-fifth, okay? This I'm gonna go live with Fatis Thailand in my on my TikTok channel. And yeah. I'll always, oh, tomorrow, yes, I have a live tomorrow with my friends. They're gonna come here and we're gonna do the reaction of our series. So see you guys tomorrow at twenty, no, at eight p m. Okay, bye bye guys, bye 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 bye. ทุกคนไปก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ตอนสองทุ่มนะคะ ดูซีรีส์ไปพร้อมกันนะคะ ไว้เจอกันนะเดี๋ยวจะขอเวลาไปใช้เวลากับตัวเองหน่อยนะคะ จะไปฟังเพลงไปเล่นโทรศัพท์ ดูนู่นนี่นั่นหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบไปนอนแล้ว เดี๋ยวจะไม่มีเวลาให้ตัวเองจะเป็นบ้าไปซะก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่มารับฟัง ขอบคุณที่มาอยู่กันเป็นเพื่อนนะคะ รักทุกคนมากๆเลยนะ จุ๊บ